ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ไม่มีใครเม้นเลยมันเหงาเกิน
ของคิวเหลือแค่ไหน
ยืนไม่ได้ ไม่มีใครFacebook มันสลวนปักหมุดก็ไม่มีฟังก์ชันแล้ว มันขึ้นแต่กำลังรับชม โมเดลติดปูเจนมาก ทุกคนมีคนคอมเมนต์ปะถ้าใครคอมเมนต์ reply ได้ปะแบบหมายถึงว่าตอบคอมเมนต์ตัวเองอะ
ให้กดหน้าว้าวหน่อยดิ
แบบ reply คอมเมนต์
ถ้ามันมีคนคอมเมนต์แต่เราไม่เห็นให้กดหน้าว้าวให้หน่อยให้รู้หน่อย
ใช่มันไม่มีตอนนี้หน้าจอนี่ไงเดลน่าละมีคนคอมเมนต์ตัวเองแล้วเห็นไหมจริงมันไม่ขึ้นคอมเมนต์จริงด้วยเห็นไหมพี่คิวหนูเม้นแต่พี่คิวไม่อ่านน่าจะไม่เห็นนี่ไงหนูถึงบอกว่า reply คอมเมนต์ตัวเองหน่อย เดลน่ารักมันไม่มีคนคอมเมนต์แบบผิดปกติอ่ะ มันไม่ขึ้นจริงๆทุกคนเนี่ยต้อง reply เหมือนคุณเก๋ไอคิวเห็นคุณเก๋ละ Facebook ไม่สนุกเลยอ่ะ Facebook มัวแต่ไปทำไอ้นี่ รีล มัวแต่ไปพัฒนา reel สวยมากเลยค่ะอันเนี้ยขึ้นละพี่มาริวัน จริงมันเหงาเกินอ่ะ เหมือนไลฟ์พูดคนเดียวเหรอ แก้มบุ๋มน่ารัก อ่ะเนี่ยขึ้นเห็นไหมล่ะ อ่ะย้ำนะคะผู้จองคลินิกทุกสาขานะจ๊ะเธอไปให้ได้เลยนะ ขอพี่บุ๋มเสร็จแล้วเหรอ ฉีดพุงเลยต่อปะล่ะ ก็จะได้สวยๆผอมๆไง
ฉีดโบท็อกซ์
เอาปะล่ะ
มายัง
ยัง
ถ้ามันดีอยู่ก็ยังไม่ต้องทำเนาะ
โบท็อกพี่บุ๋มไม่มีกรามอยู่แล้วไง พี่คิวก็ทำหรือใช่เพราะพี่บุ๋มป้ายยาหนักมาก เพราะพี่บุ๋มป้ายยาไงว่าไม่วิตามินตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะโอเค reply คอมเมนต์ตัวเองขอบคุณนะคะวิตามินตัวนี้ช่วยเยอะมากๆทุกคนเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเสริมสร้างเทโลเมียร์ให้สั้นลงเนาะเทโลเมียร์ก็คือเป็นเซลล์เป็นเซลล์ใน DNA ของเราซึ่ง
เสริมสร้างไม่ให้สั้นลง
ไม่ให้สั้น
เมื่อกี้เขียนว่าเสริมพูดว่าเสริมสร้างให้สั้นลง
เสริมสร้างให้สั้นช้าลงอย่างเทโลเมียร์ค่ะมันเป็นทุกคนลอง search ว่าเทโลเมียร์ได้เทโลเมียร์มันเป็น DNA ปลาย DNA เนาะตอนเด็กๆเราจะมีเทโลเมียร์ที่ยาวมากแล้วพอแก่ลงไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตหรือการดื่มเหล้าแอลกอฮอล์กินของมันของทอดอะไรพวกนี้มันจะทำให้แบบเซลล์ของเราอะเทโลเมียร์มันสั้นลงเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเราให้ NAD Plus วิตามินตัวนี้มันจะไปช่วยเนาะให้ตัวเทโลเมียร์เนี่ย สั้นช้าลง เนาะแล้วถ้าเกิดให้ไปเรื่อยๆมันก็จะมีความแบบให้ยาวขึ้นเนาะแล้วก็ช่วยแบบว่าเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยเรื่องความจำช่วยเรื่องระบบเผาผลาญหรือใครที่เป็น seb derm เป็นแบบภูมิแพ้ แบบหรือว่าเป็นโรคที่แพ้ภูมิตัวเองนะคะหรือ SLE เหมือนโรคพุ่มพวงค่ะก็คือมาให้ได้ตัวนี้คือมีใบรับรองวิจัยหมดเลยหรือใครที่กินยาลดความอ้วนหรือลดความอ้วนแบบผิดวิธีตัวนี้ก็จะไปช่วยระบบเผาผลาญควบคุมน้ำหนักได้ด้วยคือครบจบใน NAS Plus Therapy ทุกคนก็จะรู้ว่าพี่บุ๋มอ่ะเป็นคนขี้เกียจมานั่งอะไรนานๆอย่างนี้แต่ตัวเนี้ยนางยอมเสียเวลาจริงชวนไปทำเล็บก็ไม่ไป
ฉันยอมเลยอ่ะ ดูเล็บฉันดิ
ขนาดไปทำผมอ่ะยังขี้เกียจคือ
แล้วทำผมมาบ่นบ่นกระจายเพราะมันนั่งนานแล้วแบบแล้วล่าสุดว่าเมื่อยมากมันนานอะไรกันขนาดนี้แบบบ่นอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาขำเขารู้อ่ะจนที่นั่นอ่ะเขารู้ว่าฉันน่ะเป็นยังไง
บ่นกระจาย เขารู้ เป็นสมาธิสั้นน่ะ
มันอยู่ไม่ได้มันจะทรมานมันแบบเหลือเกินมันไม่ไหวแต่อันนี้คือต้องให้
อ่ะเท่าไหร่คะพี่คิวให้พรีเซนเตอร์เขาย้ำโปรหน่อย
เพราะมันดีจริง ปกติ 12,000 บาทวันนี้เอาไปแค่จนถึงสิ้นเดือนเนอะสิ้นเดือนก็คือ
สิ้นเดือน
6,990 บาทฉีดเถอะ
ไปไหนอะไปฉีด
ไปยืน มันนานแล้วไง
6,990 ทุกคนจะบอกว่ามีที่อื่นมีแบบหลายที่มากลดราคาลูกค้าพิเศษ VIP ยัง 9,000 เลยตัวเนี้ยพี่ผู้มากระซิบเลยว่า ต้นทุนแพงมากคิวโปรนี้คือเอาไปเถอะ 6,990อ่ะฟิตเช็คหน่อย
ดูว่าพุงยังเขียวอยู่นิดนึง แต่ไม่เยอะแต่ไม่เยอะนะฉีดได้นะ
วันนี้สวยมากฉีดปะละมันว่างอยู่อุ้ยพี่บุ๋มไอ้นี่อ่ะถือกล้องให้หน่อย
ฉีดไหม ทำไม
ไลน์แมนแกน่าจะโทรมาแล้วแหละ ขายทอด ฮัลโหลค่ะ
เธอทำเถอะเธอเชื่อฉันว่ามันดีจริงเธอเชื่อฉันสะดุด
จ้า อ๋อพูดอยู่ค่ะ ค่ะ
ว่ามันดีมาก เธอต้องทำได้วิตามินมาไลฟ์มาราธอนใช่ไหมใช่จะได้ไปไลฟ์พวกเธอดูไง
ค่ะ อ๋อ ว้าวได้เดี๋ยวจะเข้าไปโอนเลย ได้ส่งมาให้เลย จ้าเดี๋ยวเข้าไปจ่ายค่ะ โอเคก็คือเข้าไปจ่ายได้ปกติตอนนี้เนาะ โอเคค่ะ อุ้ยแรงมาก
ของฉันเหรอ
ไม่ของหนูลืมจ่ายค่าบัตรเครดิต ไทยพาณิชย์โทรมาทวงเงินดูเป็นหนี้เลยอ่ะ
โอ้ยฉันเป็นบ่อย
จริงๆลืม
เพราะฉันลืม ว่าแบบ มันจ่ายหลายอันไง
ใช่มันมีหลายบัตรอ่ะ คุณลูกค้าไม่จ่ายบัตรเครดิตนะคะ2 เดือนแล้วสะดวกจ่ายไหมคะ
2 เดือนเลยเหรอ
ดูเป็นหนี้เป็นสินปะ ใบนี้ไม่ค่อยได้ใช้ไง ตายละ เขินเลย วิจริงด้วย ยอดเรียกเก็บ รูดอะไรไป ศรีราชา บางจากหนองมนแปซิฟิกพาร์ค รูดอะไรไป3,000
มันไม่มีคอมเมนต์จริง
ไม่มีคอมเมนต์มันเหงามากถึงบอกว่าไม่สนุกเลย Facebook ไม่สนุกเลยอ่ะ อุ้ยจ่ายละ ทุกคนใครสนใจนะคะก็มันไม่เห็นคอมเมนต์เนอะมันไม่สนุกก็นี่นะคะให้เสร็จก็ลุกขึ้นมาเดินได้เลยแล้วก็จะ fresh เนาะ
อันนี้ความจริงมันอยู่ตรงไหนรู้ปะ
ตรงไหน
มันอยู่ตรงแขน
เอ้าแล้วทำไมทำอย่างเงี้ย
มันรำคาญ
อ๋อสวยจังเลยค่ะ
จะคอยนวดดูดิ นี่ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อเออเออเออ
เข้าใจปะ
เออเออ
มันก็น่ารักแต่ว่า
ใช่พออยู่อย่างนี้ก็พูดดีอยู่
แต่พอไปลงอยู่ตรงเนี้ยไม่น่ารักหรอ
ก็น่ารัก
มันก็น่ารักอีกแบบ
ก็ดูเปรี้ยวอีกแบบ
ใช่ปะ
พอมีแขนนะดูน่ารักแต่อันนี้ดูเซ็กซี่หวานซ่อนเปรี้ยว ดูเป็นผู้หญิงมีเสน่ห์โคตรมีเสน่ห์เลย
อ๋อรู้ตัว
คำแม่ปะ
รู้ตัวค่ะว่ามีเสน่ห์
เออ
ถ้าใครเกิดหลงมาหลงเสน่ห์ก็ยากนะคะที่จะออก
ไอเรื่องจริงเพราะเป็นคนหลายบุคลิกมาก
มันก็จะรู้สึกว่าดู
บุคลิกแบ๊วบุคลิกวีนบุคลิกร้าย
ก็จะรู้สึกว่า ผู้หญิงอะไรอ่ะ
ทำไมมันยาเยอะขนาดเนี้ย
ดูไงก็ไม่เบื่อสักที
นี่มันหน้ามันโหนกมากเลยอ่ะ
เอาหรือไม่จริง
อันนี้เป็นผลจาก Nat Plus หรือเปล่าหรือมั่นอยู่แล้ว
มันเป็นนิสัยอ่ะ
เหงาไปดีกว่ามันเหงาเกินคือคอมเมนต์ไม่ขึ้นเข้าใจปะ คือไม่ทุกคนที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เพราะมันมีแต่คำว่ากำลังรับชม ไม่สนุกเลยอ่ะ
มันเป็นนิสัยอะคิวเข้าใจปะ
เออ
ใครหลงเข้ามามันก็ยากหน่อย
อ๋อเข้าใจเรื่องละ คือตอนแรกไม่รู้สึกเลย เมื่อกี้เขามาเพิ่มให้หนูเร็วขึ้นใช่ปะ
รู้สึกเหรอ
รู้สึกว่าตึงๆแขน
ฉันน่ะตึง
รู้สึกว่า
ฉันแอบอึนฉันอึน
ตอนแรกไม่รู้สึกอะไรเลย เนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าแขนหนักมันจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมพ่อ
ไม่
เอาเหรอ
พอปล่อยเร็วแล้วก็ท้องตึง
ตอนแรกหนูไม่รู้สึกเลยปล่อยของหนูช้ามาก
นี่ปล่อยเร็วมากนะเนี่ย
ใช่ เนี่ยรู้สึกว่าแขนหนัก ที่น้องบุ๋มทำเท่าไหร่อ๋อนี่ไงมีคน
6,990 ค่ะดีมาก
อ๋อเริ่มท้องตึงละ
ไม่งั้นจะได้กดบอกเขาให้เบา
เข้าใจเรื่องแล้วมันจะมวนท้องใช่ไหมมันจะแบบวิววิวท้องใช่ไหม
ใช่ อ่ะงั้นกด
ใช่ท้องมันจะตึงๆขึ้นมาถ้าปล่อยเร็ว
เถอะ
กดใช่ไหมกดก็ได้เพราะรู้สึกละ
กดให้ละ
ตอนแรกไม่รู้สึกอะไรเลย
ตอนแรกๆพอปล่อยปุ๊บตอนแรกๆก็พ่อก็เป็น
เพราะของหนูช้ามาก
แล้วโอ้ยพ่อก็เลยปล่อย ช้าไง
ตอนแรกไม่รู้สึก นี่ใกล้หมดแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วหรือเอาถุงมาปักเลย
คิวใกล้หมดแล้วถามจริง
ยังก็อีกเยอะอยู่
เหลือเยอะไหม
แน่นหน้าอก อ๋อของคุณพ่อน่าจะหมดก่อน
ไม่แน่นค่ะแต่เหมือนท้องมันเริ่มมวนๆนิดนึงก็เลยแบบอ๋อมัน
<laughs>
เริ่มเป็นอย่างนี้แน่แม่เอง
ของคุณพ่อน่าจะหมดก่อน เพราะอะไรเพราะท้อปวดอ่ะ
ก็ตอนแรกของหนูช้าสุดเลยอ่ะ
คิว
ก็เท่ากับคุณพ่อนะคะ
อ้าวแล้วทำไม LINE MAN โทรมา
พอกันเหรอ
ประมาณเท่าเดียวกัน
ไม่เอาค่ะ ฮัลโหลค่ะ ค่ะถึงยังคะ หน้าร้านอะไรนะคะหน้าร้านอาหารญี่ปุ่นป่ะคะ เออคลินิกภูจองอะค่ะภูจองคลินิกอะค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวให้คนลงไปเอาให้ค่ะ
ดูอีกเครื่องค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าให้ดูคอมเมนต์อีกเครื่องหนึ่ง
ไปไลฟ์ใน TikTok ดีกว่า
เดี๋ยวไปหยิบมาดูก่อน
โทษนะคะ พี่
PR
คุณการ ฝากให้ใครไปเอาของได้ไหมคะข้างล่าง LINE MAN ให้ฝากบอกนะขอบคุณมากค่ะแก้มบุ๋ม ดูอีกเครื่องจะเห็นปะ
เห็น เสียงกอบอเรียกคิวน่ารักจังปลอมมากแม่ ช่วยเรื่องผิวด้วยไหมนี่ไง
ช่วย
อ่ะ
ช่วยเรื่องผิวด้วยอ่ะให้บุ๋มอ่านคอมเมนต์ตอบ
ช่วยเรื่องผิว ใช้เวลานานเท่าไหร่ก็แล้วแต่การหยดค่ะแล้วแต่การหยดว่ามันจะต้องหยดยังไง
อืม เธอสวยหน้าด้านนี้นี่
เขาถามว่าทำอะไร ให้วิตามินให้แนทค่ะแนทมันเป็นตัวช่วยฟื้นฟูร่างกายแล้วก็ที่หนูดีดมากๆอ่ะนี่แหละอันนี้เลย มีทำตาสองชั้นกับคางไหมมันมีโปรอยู่นี่
มีใช่
ใช่ไหมโปรเขายังมีอยู่นะ
ตา
ลองทักไปที่ภูจองก็ได้ค่ะเขามีโปร
9,900เดือนนี้
ถูกมาก
ตาสองชั้นนะถ้าจำไม่ผิด
แต่ถ้าเกิดแก้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะแก้ก็จะมีค่าแก้หน่อยแต่ว่าถ้าเกิดไม่เคยทำอ่ะ
9,900
ได้เลย
ทำคางก็หมื่นถ้าหนูจำไม่ผิดนะทำคางก็15,000ใส่ซิลิโคนตัวดีถูกมากเฉพาะเดือนนี้เลยนะ แม่ทักไปที่ภูจองเลย ต่อค่ะ สวยว่ะ
เขาบอกออร่าเจ้าสาว
จริงๆ
เปล่าบิวคิวมันใช้ฟิลเตอร์แม่
ก็นิดนึง ชีวิตติดฟิลเตอร์
มากับคิวก็ดีเหมือนกันนะ
ทำไมอ่ะ
ได้ใส่รองเท้าส้นสูงด้วย อันนี้น้องแก้มให้มา
ไม่มีคอมเมนต์แล้วเหรอ
ไม่มี
แสดงว่าคนไม่เหม็น Facebook เขาจะเป็นแบบคนรับชมเนาะส่วน TikTok จะเป็นพวกช่างถาม ขอบคุณนะคะ
แล้วเราจะไปนั่งกินตรงไหนได้อะฉันเนี่ย
ก็ตรงนี้แหละ
ไม่เอาเป็นห้องปฏิบัติการเขา
แก้ค่ะคุณแก้มบุ๋มคุณคิวน่าจะเวลาแก้เนี่ยน่าจะบวกอีก 5,000 บาทไม่เยอะแต่ คือถ้าตั้งต้นน่ะเขาเรียกว่าราคาตั้งต้น 9,900 อ่ะแก้ตาก็จะบวกส่วนใหญ่เนาะแต่ไอคิวก็ไม่รู้ว่าแล้วแต่ต้องดูว่างานของเก่าอ่ะเขาเย็บจุดเลเซอร์หรืออะไรแต่ว่าส่วนใหญ่อะเวลามีแก้ก็จะบวก 5,000 ไม่เกินหมื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วด้วยความที่ราคาตั้งต้นมันแค่ 9,900 อ่ะสำหรับราคาใหม่อ่ะสำหรับเคส virgin อ่ะ มันถูก มีงานไปต่ออีกไหมคะพี่บุ๋มไปทำอะไรคะแล้วพ่อไปเรียนกับเราได้ปะ
ไม่ไป
พ่อกลับบ้านเหรอ
ต้องกลับไม่มีใครอยู่เลยที่บ้าน
เนี่ยซ้อมเหงาเลยเดี๋ยวลูกสาวไม่อยู่บ้าน เอาละ
หิวข้าวแล้วอ่ะ
เอาละ คุณเจน
ยังไงดีอ่ะจะไปนั่งกินข้าวที่
รองเท้าก็น่ารักวันนี้มุ้งมิ้งคิ้วสุดๆ
ไม่กินข้างนอกค่ะ มีคนไหม เราก็ไปยังไงแล้วคิวอีกอ่ะ
ฉันไปได้ ชิลๆอยู่ละ
พ่อถ้าของพ่อหมดพ่อหมด
ไม่พ่อหมดก่อนคิว
อ้าวบัฟเหรอ
หนูหิวข้าว ข้างนอกได้ไหมคะไป
เอาของไว้ตรงนี้ก่อน
เพราะว่า คิวโทรศัพท์คิวอ่ะ
ไว้ตรงนั้นแหละ ไม่มีมือละ
ไม่หิวข้าวอ่ะมันยังไม่ได้กินข้าวอ่ะ ไม่ไหวเด้อ
เหมือนเป็นผู้ป่วยปะ
ก็ฉันเดินไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
เป็นแบบนี้ใช่ไหม
ตลกปะ
คลินิกสวยมากนะสาขาพระราม 9อ่ะพูดเลย
ด้านนู้นได้เลยค่ะ ไม่ไหวเลยอ่ะ ข้าว ขอนั่งแค่ตรงนี้ก็ได้
อ่ะ
แค่นี้พอ ไม่เป็นไรมันคิดอ่ะ
พี่บุ๋มนั่งฝั่งนี้ดิ
นั่งตรงนี้ไหมคะ
หนูไม่ถนัดไลฟ์ให้
ได้เลย
พี่บุ๋มอ่านคอมเมนต์
ขออนุญาตนะคะ
วิสวยมากเลยอะแสงเนี้ย
จริง
สวยเนาะ วิข้างนอกแสงดีมากเลยอะ
ต้องเห็นพี่นี่
พี่นก
เดลฟ้าปูเจน
วิสวยมาก สวยเกิน
เหลือจะเชื่อ ชีวิต
ไว้ก่อนไงมันไม่มีมือแล้ว
หนาวมาก
หนาวมากคลินิกเนี้ย
นี่ส่องไปดูข้างนอก บรรยากาศของ
วิฟ้าครึ้มแล้ว
คลินิก นี่
นี่นะคะคลินิกก็จะอยู่ตรงแอตตัน
กี่โมงอะทำไมมันมืดขนาดเนี้ยฝนจะตกเหรอ
คลินิกก็จะอยู่ตรงแอตตันนี้นะคะไม่ใช่แอตตันอโศกนะ แอตตันพระรามเก้า
นี่มันยังไม่6 โมงเลยนะทำไม
ใช่ฝนจะตกใน5 โมงเนี่ยก็จะอยู่ตรงห้างฟอร์จูน
ฉันไปธนาคารไม่ทันหรอกแบบเนี้ย
ใช่
ถามจริง
แล้วคือพี่บุ๋มไปกับหนูใช่ไหม
ก็ไปแล้วเดี๋ยวค่อยให้พี่บอลไปรับก็ได้
โอเคมันต้องอย่างนั้นแหละวิ ฝนน่ากลัวมาก วันแต่งงานต้องให้วิตามินอีกนะกบจะได้มีแรงไม่ง่วง อยู่แล้วเมื่อกี้มีการถามสัญญาปีหน้าแล้ว เพราะว่าพี่บุ๋มแต่งพฤษภาแต่สัญญาเราจะหมดมีนาไง ถ้าเขาไม่ <laughs> ตอบก็จะไม่ได้ให้ไงก็จะไม่ได้ให้ที่นี่ไง ต้องต่อนะคะคุณชมพู่
ช้อนเหนียงอ่ะคิวอ่ะ
นี่เวลา เธอไลฟ์สดอะเธอช่วยเอาสินค้าชอบเอาตัวเข้าไปอยู่ในสินค้าอยากตีมากเลยอะ
อร่อย
เวลาถือน้ำหอมอะ
อืม
แล้วคนก็ชอบแคปไปใช้
จริงๆมันไม่ควรผิดที่ฉันนะเว้ยมันควรผิดที่นิสัยของคนอื่นนะ
จริงๆจริงๆ
มันไม่ใช่ความผิดฉันนึกออกปะ อืม
พี่บุ๋มมีที่ดูดไขมันแนะนำไหมคะ ครูจองมีค่ะแต่เป็นสาขาเกษมราษฎร์อินเตอร์
หมอคะ
มีที่ดูดสรุปเรามีที่ดูดไขมันแล้วใช่ไหมคะเกษมราษฎร์อินเตอร์อะ
เกษตรมี
มีแล้ว
ที่ดูดไขมันเลย
หมอเก่งด้วยแผลเล็กหมอโน้ตใช่ไหมดูด
พี่โน้ต
พี่โน้ต
พี่โน้ตดูดไข
ตัวท็อปตัวดังตัว
ตัวตึง
ตัวตึงเลยแต่
ตึง
เดี๋ยวนี้ไม่ตึงอะนะ
นี้ไม่ตึงแล้ว
ผอมสลิม
อ่ะจริงอันนี้ผอมจริงกบสวยออร่าจับเชียวมีคนโทรมาเหรอ
อะไร กินไหมกินจูจีไหม กินจูจีไหม
นี่แก้มบุ๋มสวยมากพี่บุ๋มคิวไปไหนต่อ
อ้าปากเร็ว
พาพี่แก้มบุ๋มไปเรียนการแสดงค่ะ เตรียมพร้อมไปเป็น ควีนอร่อยเหรอ
ยังไม่ทันจะเคี้ยวเลย
เดี๋ยวพี่บุ๋มไปเรียนการแสดงต่อน่าจะ2 ถึง 3 ชั่วโมงเลย
อะไรขนาดนั้นเลยอ่ะ ครูก็สอนอะไรเยอะแยะ
พี่บุ๋มเราต้องฟื้น เขาต้องนั่งคุยลึกจากภายในเรามีส่วนไหนที่ไม่รู้นะตอนที่หนูเรียนอะ แต่พี่บุ๋มมีพื้นฐานแล้วไง แต่ครูซอสอนนานครูซอคือลากไส้ออกมาให้เรามั่นใจเวอร์ แล้วพอเราเรียนวันนี้ใช่ปะวันต่อไปเราจะแบบรู้สึกอยากใช้ความรู้ที่เรามี เพราะว่าหนูไปประกวดที่ปาหนูไปเรียนวันนี้พรุ่งนี้ไปสมัครมันก็จะรู้สึกว่าว้าวมันคำในหัวจะลอยขึ้นมา
ลงไหมคะ
อ่านคอมเมนต์ก่อนพี่บุ๋มมีที่ดูดไขมันแนะนำไหมเดลมาเฝ้าปู่เจนด้วยแม่ดารุณีสวยจังค่ะชอบกบลุคนี้จริงพี่ดารุณีมากซับ นี่หนูต้องอ่านคอมเมนต์จากในเครื่องนี้นะเพราะหนูมองไม่เห็น ขอบคุณค่ะน่ารักทั้งคู่แก้มบุ๋มคุณคิวเลยค่ะไปลาวจะได้เจอพี่บุ๋มไหมคุณดารุณีแก้วหานรองเท้าสีหวานมาก รองเท้าก็น่ารักวันนี้มุ้งมิ้งคิวสุดๆย้ายไป TikTok จ้าสวยค่ะชอบกบลุคนี้แม่ดารุณีมากซับ พาโมเดลไปเรียนด้วยค่ะ
แม่ส่ง contour ให้มั้งพี่เก่งอ่ะ
พาเดลไปเรียนการแสดงด้วยเลยค่ะคุณคิวอะไรนะพี่บุ๋ม อะไรนะ เมื่อกี้พูดนะ
พาไปเรียนแอบกินข้าวเหรอ
ไม่ไลฟ์ให้อยู่ไลฟ์ให้อยู่
แอบกินข้าวหนูไม่ได้กิน
มีคนบอกมีคนชมว่าไปฉีดแนทตามพี่บุ๋มที่สาขาอิมพีเรียลสำโรง พนักงานบริการดีมากน่ารักทุกท่าน
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่ชมค่ะ
นี่ค่ะ
<laughs> อันนี้เอาเสามาโชว์เลยเหรอคะ
ใช่เอาสามมาโชว์เลย
อุ้ย ยังไงคือทำงานไปด้วยเข้าไอจีไปด้วย
อะไรอะ กบโซคิว
ส่วนหนูอะไรปะ
กิน
รีบให้หมดเลยค่ะหนูออกหนูหิวข้าวหนูต้องกินแล้ว
ห้ามเห็น อ๋อ เอาเข้ากล้องอยากให้เอาเข้ากล้อง เราอุตส่าห์ไม่ให้ติดอ๋อให้ติดได้เป็น tie-in
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ